ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณพี่หมอจะเปิดไพ่3ใบนะคะ ดวงวันนี้นะ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วแปลว่าไพ่ต้องการส่งสารถึงคุณและดวงนี้เป็นของคุณ ถ้าคุณรู้สึกไม่อยากดูผ่านไปแปลว่าไม่ได้ส่งสารถึงคุณนะไพ่ชุดนี้นะสำหรับใครเข้ามาแล้วต้องรับนะคะ ถ้าดีรับไว้ถ้าไม่ดีปล่อยผ่านนะคะสำหรับไพ่ใบแรกนะคะ ขึ้นว่าวันนี้มีข่าวดีสังสรรค์ชัยโยเลย3ถ้วย จะมีเรื่องดีๆที่ดีต่อใจสำหรับคุณทำให้มันแบบได้ข่าวแล้วมันรู้สึกดีดีใจปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งเหมือนรอคอยอะไรมานานและคุณจะได้รับข่าวนั้นนะคะไพ่3ถ้วยใบที่2นะคะขึ้นไพ่วันนี้คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ มีทางเลือกที่ดีอยู่แล้ว แต่มันก็มีทางเลือกที่ดีกว่าในวันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ แล้วก็ต้องตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรถ้าคุณกล้าตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจ มันจะส่งผลดีต่อคุณในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้มาดูใบสุดท้ายใบสุดท้ายขึ้นไพ่ถ้วยนะคะ แปลว่าจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวเรื่องการงานเข้ามาหาคุณในวันนี้ ตัดสินใจหรือทำอะไรวันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะคะ งานดีขยับตำแหน่งดีเลื่อนขั้นหัวหน้างานมีข่าวดี หรือจัดแจงเกี่ยวเรื่องตำแหน่งหรืองานที่คุณทำน่ะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็ไพ่ใบนี้ก็ดีเลยทีเดียวบอกเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องงาน ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ